อาหารป่าร้านเจ๊สาแม่เบี้ย บังเอิญผ่านร้านอาหารป่าที่ป้ายสะดุดตามากเลย เป็นรูปงูแผ่แม่เบี้ย เราเลยลองแวะกันดูค่ะ ดูเมนูเขาสิคะ อือหือ ตะพาบน้ำงี้ นกกระจอกเทศงี้ จระเข้งี้ ที่เด็ดเลยนี่ค่ะ งูเห่าผัดเผ็ด เราเลยลองสั่งมาหนึ่งจานนะคะ แต่ขอบอกค่ะ จานนี้แนนไม่สู้ สู้ไม่ไหวจริงๆค่ะ ให้พี่เอสกินไปคนเดียวนะ ต่อมาก็เป็นต้มยำปลาบึกค่ะ อันนี้ก็พอซดน้ำได้บ้าง คล่องคอเปรี้ยวจี๊ดสะใจไปเลยทีเดียว จานต่อมาก็เป็นอาหารเบาๆกันบ้างนะคะ สามชั้นทอดค่ะ อันเนี้ยแนนเหมาเรียบเลยจ้า เพราะอีกสองอันแรกเนี่ยแนนไม่ถนัดสักเท่าไหร่ วันนี้เราลองแค่สามเมนูก่อนนะคะ ไว้มีโอกาสจะมาแวะชิมใหม่นะ หากใครชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะ บ๊ายบาย